วันนี้มีสาวส่งพัสดุมาให้นะครับ อภิสราจากเชียงใหม่นะครับ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย มาดูกันครับ ว่า สาวส่งอะไรมาให้ผม ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น แทนแทน แทนแทนแทน แทนแทน ไม่ออก แทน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  แทนแทน แทนแทน มา หนึ่งสองสาม ว้าว ยังไม่เห็นครับเฮียบหนึ่งสองสามบรึบรึไอชา มีห่อซ้อนห่อครับ ยังไม่เห็นครับยังไม่เห็นครับ ต้องลุ้นกันต่อไปครับมันคืออะไรครับ โอ้ยซ้อนเยอะเลยครับ แกะยังไงครับเนี่ย ตาลายแล้วครับ ตำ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  ตำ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  ตำตำ ตำ ตำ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  ตำ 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 โอ้โห หลายชั้นมากเลยครับ ห่อแล้วห่ออีกครับ มันคืออะไรกันครับ เป็นของที่แตกได้ไหมครับ สงสัยเป็นอะไร ที่แตกได้แน่นอน ทำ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  ทำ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  ว้าวเป็นกระป๋องครับ มีจดหมายมาด้วยครับไหนดูสิมันคืออะไรจดหมายจะเขียนบอกไว้ไหมครับว่ามันคืออะไรอะไรอยู่ในกล่องครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเปิดยังไงนะครับ จดหมายฉบับนี้ มันแปลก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 ครับ แฟ้ม โอ้ยลงท้ายด้วย ไม่บอก อุ้ยจดหมาย น่ารักจังเลย จากมือใหม่หัดทำนะครับ อะไรครับเนี่ย เบาๆเลยครับ อ๋อบราวนี่ โอ้ยสองกล่องแน่ทำไมน่ารักอย่างนี้ มาครับมาไหนๆก็มาแล้วครับ เราก็เป็นของกินได้เลยครับ เราก็โอ้ยมีห่ออีกนะครับบราวนี่อยู่ในห่อด้วยครับ กล่องหนึ่งมี4ชิ้นขอโทษขอโทษขอโทษตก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 แต่กินได้ครับอยู่ในห่อครับ กล่องหนึ่งมี4ชิ้นครับ ได้มา2กล่อง8ชิ้นนะครับ โอ้ยน่ารักจริงๆเลยกลิ่นหอมชื่นใจดูหน้าตาก็น่าจะอร่อยครับเดี๋ยวลองชิมนิดนึงครับใครบอกไม่อร่อยใช้ได้ครับใช้ได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปเอาตัวช่วยของครับนี่ครับตัวช่วยนะครับใครบอกว่าบราวนี่ไม่อร่อยครับไหนลองชิมอีกทีครับอร่อยนะแต่นี่คือตัวช่วยครับบราวนี่กินแกะตินใครทำก็อร่อยแน่นอนครับอร่อยจะตายใครบอกไม่อร่อยคราวหน้าไม่ต้องทิ้งนะครับทำไม่อร่อยคิดว่าไม่อร่อยส่งมาให้พี่วุฒิครับวุฒิมีเทคนิคการกินให้อร่อยครับอร่อยอ่ะเนี่ยทำให้เปล่าๆก็อร่อยนะหมดแล้วขอบคุณนะครับ